สวัสดีครับ วันนี้ครับขออนุญาตส่งงานสั่งทำตกค้างนะครับ คิวที่ 187 นะครับ เล่มนี้เป็นมีดโบวี่ขนาด 6 นิ้วนะครับ ด้ามฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับ เล่มนี้ลูกค้า กลับมาจากต่างประเทศแล้วครับผม ก็ต้องทำให้ครับเล่มนี้นานมาครับ คิวที่ 187 ครับผม เหล็กจะเป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนนะครับโบวี่เล็กนะครับ 6 นิ้วนะครับ ความยาวครับ สันหนา 5 ประมาณ4 มิล 5นะครับ 4 มิลครึ่งเล่มนี้ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ ติดกาดทองเหลืองนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.7 นิ้วนะครับ ความยาว 6 นิ้ว สันหนา 4.5 มิลนะครับ เล่มนี้พร้อมเดินทางนะครับผม คิวตกค้างนะครับ รอคอยกันยาวนานหน่อยนะครับ เล่มนี้ คมหวาน โบวี่เล็กครับ ทรงโบวี่ครับ 6 นิ้ว ด้ามฝัก ไม้สาทรติดกาดทองเหลืองนะครับ